สมาธิจิตมีกำลังใหญ่ อารมณ์ใจเราจะไม่ฟุ้งซ่านได้ก็เพราะอาศัยกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่อจิตมีความสุขเป็นสมาธิดีแล้วก็พิจารณาขันธ์ห้าตามที่กล่าวมาแล้วเป็นพื้นฐาน ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานร่วมกัน การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นสมถภาวนา การพิจารณาขันธ์ห้าตามที่กล่าวมาเป็นวิปัสสนาภาวนา สมถะเป็นตัวทรงอยู่แต่หากว่าไม่มีวิปัสสนาญาณช่วยสมถะก็เสื่อมง่าย ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงใช้ การเจริญสมถะกับวิปัสสนาญาณร่วมกันเสมอ วิธีเจริญสมถะกับภาวนาร่วมกัน อันดับ